ทำไมนักลงทุนไม่ซื้อหุ้นไทยกันครับ หุ้นไทยมันร่วงมาตลอดเลยครับ ตอนนี้ใครมีก็เจ็บตัวกันละนาวเลยครับ มันรูดมาตั้งแต่ LTF แล้วครับ เอาวงการหุ้นไทยหน่อยไหม นิดนึงนะฮะก่อนจากนะฮะ ถ้าคุณรู้จักกองทุน LTF อ่ะ สมัยก่อนที่เขาทำกองมา คุณดูนะ มันไม่มีใครคิดได้เต็มระบบหรอก จริง คนที่คิดแล้วสมบูรณ์ complete ถึง 100% น่ะ คนคนนั้นไม่เคยทำงาน ผมบอกได้เลย การที่เราคิดหรือจะทำอะไรบางอย่างให้มันประสบความสำเร็จอ่ะ คุณที่คิดและตั้งเป้าเอาไว้นะ ในอนาคตแบบ future นะ คุณทำให้มันตรงๆ เจ๋งๆ ได้ถึง 10% นี่มันก็เยี่ยมที่สุดแล้วนะ อ่ะคุณมาดูกรณี LTF นะ LTF นะ ซื้อกองทุนเอาสามารถลดภาษีได้ และมูลค่าหุ้นจะขึ้นไปเรื่อยๆ ครบ 5 ปีคุณสามารถถอนไถ่ถอนได้ ถูกไหมใครจะไปนึกไปฝันล่ะ หลักคิดแบบเนี้ย LTF ขึ้นมาประหยัดภาษี ราคาหุ้นขึ้นลงไม่เป็นไรคุณประหยัดภาษีทุกปีทุกปี ราคาหุ้นไอ้เหี้ยแต่ราคามันลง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 ดิตอนนั้นที่คิดในความคิดที่กรอบมันขึ้นตอนนั้นหุ้นมันขึ้นจริงๆหุ้นไทยอ่ะแต่พอวันเวลาผ่านไปในช่วง 5 ปีมันลงลงลงเลยอ้าวไอ้ขาลงไม่ได้คิด พอมันลงปั๊บ LTF เอาไปตัดภาษีไม่ได้แล้วเอาไงอ่ะถือไว้ก็มีแต่จะลงแม่งก็เทขายกันทั้งตลาดเลยไง พอถึงวันหมดแม่งก็เทตุ้มตุ้มตุ้มพอตุ้มตุ้มแม่งก็ลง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 ไอ้ล็อตหน้ารอขายรอขายก็ลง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 ไอ้ตอนวันแรกที่คิดมันไม่ได้คิดแบบนี้ไง เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจอ่ะเขามองเฉยว่าอนาคตมันจะต้องปีนี้ 1% 3% 5% มันไม่มีใครคิดหรอกเฮ้ยปีหน้าติดลบ2ปีหน้าติดลบ17ปีหน้าเดี๋ยวไอ้ทรัมป์มันเป็นนายกอีกแม่งลบ20ไม่มีใครคิดแบบนั้นหรอก มีแต่คนคิดปีนี้ 0.1 นะเงินเฟ้อเท่านี้ แต่แนวโน้มมันจะเป็นอย่างเงี้ย ใช่ แล้วพอมีข่าวแบบลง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 มานะ แม่งก็จะต้องมีคนออกมา ซึ่งเขาก็พูดไม่ผิดด้วยนะ ทุกคนต้องรัดเข็มขัด ทุกคนต้องประหยัด ทุกคนต้องงดการบริโภค ยิ่งไปกันใหญ่เลย ถูกไหมทุกคนรัดเข็มขัดหมด ก็ไม่เกิดการบริโภคเพราะไม่เกิดการบริโภค cycle ของเงินมันก็ไม่เกิด นี่กูไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> ได้หมดนะฮะเศรษฐศาสตร์ธุรกิจบริหารธุรกิจ ได้หมดฮะ cycle ไม่หมุน cycle หมุนช้า ยิ่งก็ยิ่งหดตัวหดตัวลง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 